สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะมาเล่นแบบชิลๆนะครับ เนื่องจากสมบัติที่ผมจะใช้ในคลิปนี้ครับ เป็นสมบัติที่คนส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ชิ้นแรกนะครับ เป็นไม้วิ่งผลัดแบตเตอรี่ C อันนี้เป็นสมบัติที่ค่อนข้างแปลกและใหม่นะครับ เนื่องจากมันเพิ่มพลังแม่เหล็กแค่ผลัดเดียวก็คือผลัดที่ 2 เท่านั้นนะครับ มันจะเพิ่มพลังแม่เหล็กประมาณจอยสติ๊กเลยทีเดียวนะครับในผลัดที่ 2แล้วก็เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดด้วย อันนี้มีผลทั้ง 2,000 นะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิด 320 นะครับ สมบัติชิ้นต่อมาครับเป็นตุ๊กตาพลังงานจะเพิ่มพลังชีวิตถึง 230 หน่วยในผลัดที่ 2 เช่นกัน แต่ว่าถ้าผมพลาดชนนะครับจะเสียเลือดเยอะกว่าปกตินะครับผม เพราะฉะนั้นห้ามชนเด็ดขาด สมบัติชิ้นสุดท้ายครับคุ้นตากันดีอยู่แล้วครับ เป็นกระป๋องเขียวช่วยลดพลังงานช้าลงทั้ง 2 ผลัด 8% นะครับ แล้วก็มีพลังแม่เหล็กขนาดจิ๋วสุดอยู่ด้วย โอเค ในผลัดแรกเนี่ยมันพลังแม่เหล็กเบามากเนื่องจากมีกระป๋องเขียวแค่อย่างเดียวที่แสดงผลนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยใช้เลมอนในผลัดแรกนะครับคู่กับแบตเตอรี่เลมอนทำให้ได้ combo โบนัสคู่ด้วยครับ ผลัดด้วยคุกกี้รสส้มนะครับเนื่องจากผมอยากเห็นรสส้มนะครับในผลัดที่ 2 บ้างจะเป็นอย่างไรใช่ไหมโอเค เนื่องจากผลัดที่2ครับมันมีพลังแม่เหล็กจาก 2 ชิ้นนี้นะครับผมก็เลยจะใช้รสส้มเป็นผลัดที่ 2 แล้วก็เพิ่มเลือดให้เกือบเต็มหลอดเลยทีเดียวจากตุ๊กตาพลังงานนะครับโอเค มาดูกันครับว่าคะแนนจะเป็นอย่างไรครับ เซต combo แบบชิวๆนะครับผม เนี่ย คะแนนเยลลี่ทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น 320 นะครับจาก สมบัติไม้ผลัด แบตเตอรี่ C อะไรเนี่ยครับ ส่วนไอ้เจ้า เลมอนนะครับเมื่อสร้างเกราะพลังไฟฟ้ากลมๆรอบๆได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มคะแนนด้วยเช่นกันอีก 970 นะครับ รวมแล้วเพิ่มโอ้ยประมาณพันกว่าเลยทีเดียวต่อเยลลี่1ชิ้นนะครับสำหรับเลมอนนะครับเก็บเยลลี่1ชิ้นนะครับ เยลลี่อะไรก็ได้ทุกชนิดนะครับผม ส่วนผลัดที่2เนี่ย มันจะมีพลังแม่เหล็กจาก กระป๋องเขียวแล้วก็ ไอ้เจ้าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ไม้ผลัดแบตเตอรี่ซีนะครับซึ่งไอ้ไม้ผลัดแบตเตอรี่ซีนะครับมีพลังแม่เหล็กแรงมากครับประมาณจอยสติ๊กเลยทีเดียวทำให้พลังแม่เหล็กเราจะเก็บเกล็ดส้มได้อย่างง่ายดายครับ ก็เลยใช้คุกกี้รสส้มนั่นเองครับ ขาดตัวทีครับผมมาไหมครับตัวทีครับแหมลุ้นอีกตัวครับ ไม่มาโอ้ยมาตัว S นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้หวังครับว่าเซต combo นี้จะได้คะแนนสูงครับแต่ว่าจะมาเล่นให้ชมกันก็เหมือนกับว่ามารีวิวสมบัติ ไม้ผัดแบตเตอรี่ C นะครับ ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน line นะครับผม มันก็ค่อนข้างแปลกนะแล้วก็ไม่รู้จะใช้ยังไงให้มันได้คะแนนสูงๆครับผมคิดว่าอันนี้อาจจะดีที่สุดแล้วมั้งครับ เพราะว่าเน้นผัด2เต็มที่เลยจากรสส้มนั่นเองครับ โอเค bonus time นะครับตอนนี้อยู่ที่40ล้านนะครับถ้าเจอเยลลี่หมีสีเหลืองเก็บไปเลยครับเพราะว่าเยลลี่หมีสีเหลืองในตาเนี้ยคะแนนสูงกว่าเยลลี่ชมพูนะครับ เนื่องจาก combo โบนัสของแบตเตอรี่เลมอนกับเลมอนนั่นเองครับ มันบวกคะแนนเยลลี่หมีสีเหลืองถึง 3,700 ต่อชิ้นครับบวกอีก 3,700 นะครับ โอ้ยเร็วเกินไปโอ้ย control ไม่อยู่ครับวืดไปแล้ว1 cooldown นะครับผม ไม่น่าเลยครับ ก็ไอ้ตุ๊กตาพลังงานเนี่ยมันเมื่อก่อนอะซีซั่นเก่าๆแล้วถือว่าเป็นสมบัติที่ดีครับเพราะว่า ซีซั่นเก่าๆเนี่ยจะเน้นพลังชีวิตผัดที่2ไงฮะ ซีซั่นใหม่ๆนี่ไม่ค่อยเน้นครับ ซีซั่นใหม่ๆจะเน้นฟื้นพลังกับลดช้าซะมากกว่านะครับ โอ้ยขาดตัว S นะครับแบบนี้ไม่ได้ขึ้น bonus time ตรงจุด TIME แล้วครับท้ายด่านนี้ครับไม่เป็นไรครับ เอ้ย เร็วเกินไปอีกแล้วครับแหมควบคุมไม่อยู่ครับผมเนี่ย สะใจจริงๆครับเวลาพุ่งด้วยพลังไฟฟ้าทำลายสีขวางเนี่ยโอ้โหช็อตกระจายเลยครับ โอ้โหนึกว่าแฟรี่มาช่วยครับ ฝันเกินไปหรือเปล่าผม เฮ้ยเวรกลับอ้าวโอ้ยพลาดทั้งกล่องลุงทั้งผู้ดาวครับโอ้โห ไม่น่าเลยครับเสียดายครับเสียดายทั้งสองอย่างเลยครับ ผู้ดาวก็คะแนนเยอะกล่องลุงก็โอ้ยได้ลุ้น วัตถุดิบระดับ SS ก็ว่าไปอะไรก็ แถมได้ลุ้นตั๋วสุ่มสมบัติด้วยโอเคครับได้ขึ้น bonus time แล้วครับผม ก็ต้องตาไวหน่อยครับเนื่องจากเจ้าเลมอนเนี่ยเวลาเก็บ ลูกไฟครับมันจะเร็วกว่าตัวอื่นนะครับแบบนี้ครับแล้วก็โอ้ย control ยากหน่อยครับ ไอ้ยา เนี่ยเก็บเหรียญทองไม่ค่อยจะได้เลยครับ มันเร็วครับเร็วมาก เก็บได้พอสมควรครับเมื่อกี้ โอเค100 ล้านแล้วครับ <laughs> แต่ว่าพันแรกก็กำลังจะเดี้ยงแล้วครับผม โอเคจบแล้วครับผม มาดูรถส้มกันครับจะเป็นอย่างไรครับในผ่านที่2ครับ เดี๋ยวเราจะเน้นให้รถส้มตีเทนนิสนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับว่าพลังแม่เหล็กค่อนข้างแรงครับ มันได้จากไอ้สมบัติชิ้นแรกนั่นเองครับ แถมมีกระป๋องเขียวด้วยครับ คะแนนจะขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับใช้รถส้มนี่ครับคะแนนเยลลี่ทุกชนิดจะเพิ่มขึ้น320นะครับ มันเพิ่มทั้งเกมอยู่แล้วครับแต่ว่าเกรดส้มก็จะเพิ่มด้วยขึ้นด้วยไงครับ เป้าหมายรถส้มครับเก็บขวดเลือดให้ได้ครับ ในด่านนี้ครับขวดเลือด2ขวดนะครับ เก็บได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าได้พลังชีวิตเพิ่ม ได้พลังชีวิตเพิ่มจากตุ๊กตาพลังงานนั่นเองครับ ก็คือเล่นรถส้มเนี่ยค่อนข้างจะเปลืองพลังแม่เหล็กพอสมควรนะครับ ถ้าเล่นแบบไม่มีพลังแม่เหล็กครับรถส้มจะห่วยมากครับเพราะว่าจะดูดเกล็ดส้มไม่ได้เลยครับผม โอ้ย เก็บผู้ดาวไม่ได้1ชิ้นครับเสียดายครับ เมื่อกี้ก็เสียวเหวเหมือนกันนะเนี่ย แบตเตอรี่เลมอนครับถ้าไม่เจอเยลลี่ปกตินะครับมันจะไม่เสกนะครับ อย่างที่เห็นครับเป็นข้อเสียของด่านนี้ครับ เจอแล้วครับผม โอ้โหรัวเลยครับ ขวดเลือดครับข้างหน้าครับผม ก็คะแนนก็ใกล้จะ200ล้านแล้วครับคะแนนผัด2ดีกว่าผัดแรกอีกมั้งครับเนี่ย เพราะว่าเลมอนนะครับทำแค่100 ล้านนี่ครับผม แฟรี่นะครับ แต่ว่าก็กำลังจะตายแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าเนี่ยครับพลังชีวิตมันลดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วครับมีพลังลดช้าแค่อย่างเดียวก็คือกระป๋องเขียวนะครับ เป็นสมบัติที่ใช้ในตานี้นะครับ เนี่ยครับจบแล้วครับผม219ล้านคะแนนดิบครับ334จบเกมครับอย่างที่เห็นครับคะแนนไม่ดีเลยครับสมบัติชิ้นใหม่ที่เข้ามาใน line ชิ้นนี้ก็ อย่างที่เห็นครับว่า มันทำคะแนนไม่ดีเท่าไหร่แล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะเล่นแบบไหนให้คะแนนมันดีกว่านี้ครับอันนี้ก็เป็นเซตที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วครับสำหรับสมบัติชิ้นนี้ครับไม้วิ่งผลัดแบตเตอรี่ซีก็ ถือว่ามารีวิวให้ชมกันนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มพลังแม่เหล็กผัดที่ 2 ชัดเจนมากครับ มันแรงขึ้นประมาณ กระป๋อง ไม่ใช่กระป๋องครับขออภัยแรงขึ้นประมาณจอยสติ๊กเลยทีเดียวครับ เมื่อใช้คู่กับกระป๋องเขียวนะครับ มันก็เลยแรงกว่า 2 กระป๋องครับ มันจะแรงประมาณ 3 กระป๋องเลยทีเดียวนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ผมไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบใหม่นะครับ เพราะว่า โอ้ยค่อนข้างจะตันนะครับผม ช่วงนี้นะครับ จะใช้ชูครีมก็กลัวจะเบื่อกันไปครับ เดี๋ยวเอะอะก็ชูครีมครับสำหรับ LINE CookieRun เนี่ยมันคะแนนดีเวอร์เกินไปนั่นเองโอเคในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ใครชอบสมบัติชิ้นนี้ก็เอาไปลองเล่นขำๆได้นะ มันเล่นขำๆได้จริงๆอะไอชิ้นเนี้ยไว้เล่นผัดแรกเอ้ยผัดที่ 2นะครับ โอเค สวัสดีครับ